ก็สวัสดีน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับก็เป็นแบบฝึกหัดที่ 1.19 แล้วนะครับก็ยังเป็นในเรื่องของการหาห.ร.ม.อยู่นะครับ แต่คราวนี้คือ เขาจะให้หาโดยการแยกตัวประกอบนะครับ โอเคนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับเราก็ยังอยู่ในหลักการเดิมนะครับก็คือครูจะให้แนวคิดให้ไอเดียนะลูกส่วนหนูก็ไปเขียนวิธีทำแบบละเอียดละเอียด เอาเองได้นะลูกไปเขียนตอบเป็นเลขไทยสวยๆตามสไตล์หนูได้เลยนะครับครูให้แนวคิดครูให้วิธีการนะครับ โอเคนะลูก ส่วนใครที่ยัง ไม่คล่องในการแยกตัวประกอบ อาจจะต้องไปทบทวนก่อนนะลูกเพราะว่ามันจะใช้ความรู้ตรงนั้นมาก่อนนะครับหรือว่าใครยังไม่รู้จักเลยว่าห.ร.ม.คืออะไร หนูอาจจะต้องไปดูก่อนนะครับว่าจริงๆห.ร.ม.คืออะไรเพราะว่า ครูก็จะสรุปให้สั้นๆนะครับเพราะคือก่อนที่เราจะมาแบบฝึกหัดตรงนี้ได้หนูต้องผ่านห้องเรียนออนไลน์มาก่อนแล้วจริงไหมหนูถึงจะ มาทำแบบฝึกหัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนาะความรู้พื้นฐานก็ต้องมีมาแล้วนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะดูแล้ว มันงงๆ บางคนดู ก็เข้าใจก็มีนะครับแต่โดยส่วนใหญ่มักจะ ไม่เข้าใจถ้าไม่มีความรู้พื้นฐานมาก่อนแต่ถ้าหนูมีความรู้พื้นฐานมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแยกตัวประกอบหรือว่าเรียนในห้องออนไลน์มาแล้วนะครับพอมาดูแบบฝึกหัดนี้นะครูบอกเลยว่า หนูจะแบบโหเข้าใจแบบ เข้าใจเยอะเลยอะนะครับ อ่ะงั้นเรามาทำข้อ1กันเลยนะครับ เขาให้เราแยกตัวประกอบอ่ะงั้นเรามาแยกตัวประกอบก่อน12แยกตัวประกอบแยกยังไงยังจำได้อยู่ไหม ก็เราเขียน12มาก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็ เอ๊ะ12อะไรคูณกันก็แยกออกมาเป็น2คูณ6ได้ไหมได้นะครับอ่ะแต่2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมครับอ่ะ2มันครบแล้ว แต่6เนี่ยมันยังแยกอีกได้ใช่ไหม6มันก็แยกออกมาเป็น2คูณ3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนาะ แยกตัวประกอบของ12ได้อะไรลูก2คูณ2คูณ3นะครับ โอเคอ่ะแล้ว20ล่ะ20แยกเป็นอะไรลูก2คูณ10ก็ได้ หรือใครจะ5คูณ4ก็ได้ครับไม่ผิดนะ ได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้คำตอบเดียวกันนะลูกอ่ะ10แยกต่อได้10แยกเป็น2คูณ5เพราะฉะนั้นเนาะแยกตัวประกอบก็จะได้2คูณ2คูณ5ใช่ไหมครับ2คูณ2คูณ5โอเคนะครับ อ้าวแล้วคราวนี้ห.ร.ม.ล่ะ หายังไงครับ ห.ร.ม.ก็คือ นี่ไงครับ เห็นไหม ก็คือ2คูณ2ก็จะเท่ากับ4ครับผม ก็4เป็นห.ร.ม.นะครับ ตอบเรียบร้อย นะครับ ไปต่อเลยนะลูก หนูดู หนูได้ไอเดีย หนูได้ความคิดแล้วหนูไปเขียนรายละเอียดลงใบงานเอาเองนะลูกนะครับไปต่อข้อ2เลยนะครับ ข้อ2เนี่ยครับผม เขาให้มา3จำนวนละ 9 18 27 9แยกตัวประกอบได้เลยลูก ก็ได้แบบเดียวเนาะ เพราะว่ามันก็ได้แค่3คูณ3อ่ะ มันไม่มีแบบอื่นละ 18ล่ะ 18แยกเป็น2คูณ9เป็น18โอ้ได้นะ 9ก็เป็น3คูณ3เพราะฉะนั้นเหลืออะไรครับ2 3 3ใช่ไหมครับ ก็ได้2คูณ3คูณ3โอเคไหมลูก มา27ล่ะครับ27ก็แยกเป็น3คูณ9โอเคไหม9ก็แยกเป็น3คูณ3เพราะฉะนั้นพอเราแยกตัวประกอบก็จะได้เป็น3คูณ3คูณ3โอเคนะลูก แล้วคราวนี้ห.ร.ม.คืออะไร นะครับ ห.ร.ม.ก็คือ นี่ไง3กับ3ตรงนี้นะครับก็คือ3คูณ3เป็น9ครับนี่คือห.ร.ม.ของข้อนี้นะครับตอบแล้วนะครับ9ไปต่อเลยข้อ3นะลูก เรียนกับครูอย่างนี้แหละครับต้อง เหมือนกับพอเราไปเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับมันก็จะทำให้น้อง เขาเรียกว่าอะไรมีความ alert เพิ่มขึ้น มีความตั้งใจมากขึ้นนะครับแต่ถ้าสอนช้าๆหนูนะ8นะลูกเป็นตืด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 ครูว่า คนนั่งเรียนหลับก่อนละ <laughs> มาดูข้อ3ต่อนะครับ8 8แยกเป็นอะไรได้ลูก8นะครับเป็น2คูณ4นะครับ2 2สุดละ4แยกได้อีกไหม4ก็แยกเป็น2คูณ2นะครับเพราะฉะนั้น8จะได้เป็น เท่ากับ2คูณ2คูณ2มาหา20ต่อนะครับ20เนี่ยครับเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนมีแล้วเลย มีไหม นี่ไง เราได้แล้ว2คูณ2คูณ5นะครับนี่ไงครับ20 2คูณ2คูณ5นะครับนี่2คูณ2คูณ5เห็นไหมครูว่าคุ้นๆ24ล่ะ ทำเองเลย24นะครับแยกออกมาเป็น2คูณ12นะครับ12แยกต่อได้ไหมแยกได้นะแยกเป็น3คูณ4 อ้าวแต่4ยังแยกต่อได้นี่4มันต้องแยกมาเป็น2คูณ2เพราะฉะนั้นพอเราแยกตัวประกอบจะได้2 3นี่ได้เท่านี้2คูณ2คูณ2คูณ3นะครับ เพราะฉะนั้นหรม.คือเท่าไหร่ครับ มาดูซิ2กับ2ตรงนี้ ก็มีแค่นี้นะครับก็คือ2คูณ2เท่ากับ4หรม.คือ4นะครับ ไปต่อเลยนะครับข้อ4ข้อ4นะครับ15อุ้ย ลืมเปลี่ยนสี นะครับ15นะครับ แยกตัวประกอบได้อะไรลูก ก็ได้แบบเดียวครับได้3คูณ5ไม่มีอันอื่นแล้ว60แล้วครับแยกตัวประกอบ ก็มาเลยครับ60 2คูณ30เห็นไหมลูก30อะไรแยกเป็นอะไร เป็น10คูณ3คูณ10ได้ไหม ได้นะครับ3แยกต่อไม่ได้แล้วแต่10ยังแยกต่อได้10 2คูณ5ครบนะครับเพราะว่า2ก็จำนวนเฉพาะ5ก็จำนวนเฉพาะ ไม่มีใคร หารได้แล้วเนาะสรุปเหลือ2เหลือ3เหลือ2เหลือ5 4ตัวนี้ก็เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ5นี่คือ60 75ล่ะ75ก็เขียนเลยครับ3คูณ25นะครับอ่ะ25ยังแยกต่อได้นี่เป็น5คูณ5เพราะฉะนั้นเหลือ3 5 5นะครับ3คูณ5คูณ5นี่ไง แล้วหรม.คืออะไรครับ3ตรงนี้ ชึบ5ตรงนี้ฟึบ หรม.ก็จะเท่ากับ3คูณ5เท่ากับ10 5 5 5 5เป็นคำตอบแล้วครับ โอ้โห บันเทิงเห็นไหม อ้าวหมดชีตแล้ว นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราเรียนเราได้ความรู้นะครับเดี๋ยวหนูก็ค่อยไปทำใบงานเอาเองนะลูก ก็สรุปว่าการแยกตัวประกอบก็สำคัญนะถ้าเราแยกไม่เป็นหาไม่ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ลาน้องๆกับผู้ปกครองนะครับเดี๋ยวเจอกันในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับสวัสดีครับผม